น้องเพลง
ค่ะแม่
อันนี้ให้แม่ยาวทักขาด้วยนะ ทักหาน้องว่าเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน เปิดวงดูใส่อะไรบ้าง แต่ว่าจังเป็นจังเป็นเกือบหรือเปียกบักทั่วดินดอกน้อยค่ะ
ว้า
เบิ่งแม่ล่ะเดี๋ยวน้อยหนึ่ง
ใส่ได้ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้นะคะ เราซื้อของขวัญ
น้ำนั่งอยู่นี่ ไปเอาไม่ก็ได้บอกห้องพับสี่นี่เลย
พี่น้องค่ะ
ว้าว
ของหมู่ใดจะว่า
น่ารักค่ะ
ของใครหมู่จะว่า
คือเปลือกบักทั่วดินแท้
ซื้ออ่ากระเป๋าของอะไรนี่แหละมาให้แม่ รอบนี้แม่ก็เลยซื้อรองเท้ามาให้ เดี๋ยวจะพาไปให้นาง ให้ลูกสาวจะว่าผู้ใดเอา ไม่ขาดแหละ ไป ไปค่ะ อ๋อสิไปเล่นน้ำบ่
เบอร์ เสร็จสุดสม อยู่ข้างล่างเหรอแม่
ใช่นั่งอยู่ข้างล่างมาแล้ว
ถามวันจ้ะ
ข้างล่าง
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะว่าเจ้าของ ของขวัญคือใคร บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะวันนั้นถ้าได้ดูในคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าของวันเกิดเห็นของขวัญจะดีใจแค่ไหนนะคะ
น้องเพลงอยู่ไหน
วันนี้เราก็จะมีการแสดงด้วยนะคะ
ฮะ น้องคุณไปละบอก แล้วว่าพี่อยากเดี๋ยวโทรหา
วันนี้เรามีการแสดงด้วยนะคะ แล้วก็เรามีถ่ายโปสเตอร์นะคะเพิ่งผ่านไปตะกี้นะคะ ทุกคนก็ถ่ายโปสเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าตอนเจ้าของขวัญ เจ้าของเห็นของขวัญวันเกิดจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ฮอด แล้ว
อืมอืมจะมาเอิ่นป่า
ใช่หรอ
เศร้าแล้ว
จะได้ยินเสียงผู้ใดเอิ้นน้ำกวนเจ้า
ไป
<laughs> เมลี่
ว่า
ลุยลุยลุยสันเจเม
ทักหาน้องเพลงก่อนอยู่ไหนมาหาแม่หน่อย อยู่ออฟฟิศค่ะ
เดี๋ยวรอน้องเพลงมานะคะ
เมื่อนั้นลูกสาวเสื่อนกระเป๋ามาให้วันเกิดก็เลยไปได้รองเท้ามาให้ถามพร้อมได้ว่าให้เลือกระหว่างนั้นนะเอาอย่างเอารองเท้าเพิ่นว่าอยากได้รองเท้าก็เลยซื้อรองเท้าให้ลูกชายมาไม่เห็นนานยังสีเดิมอยู่
โอ้โหถึงจะมาเนี่ย
โอเคเราขี่อ้อมเขาหลายอย่างไงเรา
เห็นพ่อใหญ่อยู่วังหัน
มาแล้วบอกมาแล้วบอก
ไม่ได้ไปแค่ถึงน่าน
มาแล้วถามอยู่ว่าเป็นหยัง
แล้วก็แบบใช้น้ำมันขี่อ้อมเขาขึ้นไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
คือว่าบ่มีแห้งก็เลยว่าสู่ฟัง
เราป่วยครับเราป่วย
ก็ไม่แพงอยู่พี่สี่พันห้า
ก็โอเค
ก็เลยว่ายาสูบเศร้าอะไรโอ้ยนี่เรามองสิตายเศร้ากะตายบ่เศร้ากะตายเพิ่นว่าเศร้าละสั่งก็เลยว่าต้องเศร้าได้พอบ่เศร้าบ่ได้เด้ก็เลยว่า
ผมก็คุยกับเราหลายรอบอยู่แต่ว่าก็เอาแหละแต่เจ้ามักทันเถาะน้องแต่แต่อยากเฮ็ดยังไงเฮ็ดซะคิดซะว่าสิ
ไม่เจอนานยังสีเดิมเลยนะลูกนะ
โอ้ยอุตส่าห์ว่าบริษัทเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยเพราะในย่องมาขาวขึ้นเลย
เออขาวขาวมองนี่ขาวนี่มองนี่ขาวอยู่
เดี๋ยวไปเตะบอลมาเอื้อนกันมาอีกอีกแบบนึงขึ้นมา
ไปเรียนหรอบ่เนี่ย
เดือนแล้วครับเดือนประมาณสองเดือนกว่าแล้วสองสามเดือน
เด็กไม่บอก
ครับสิบเก้าสิบแปดเพิ่งสิบเก้าปีหนึ่งเนี่ยครับ
ค่ะ
งานกับไปนั่นแหละครับเพื่อนเพื่อน
หน้าขาวกล้อง
เป็นอะไรลูก
เดี๋ยวมันเข้ากล้อง
อ๋อเกรงใจเกรงใจ
ยานยางเรียนนี้
เป็นยังไงเมื่อกี้ไม่สบายเหรอ
หายแล
หายแล้วโอ้ยเลย
้ว แม่แหงทนทานท่ายา
สุดยอด
ไปผ่าอันนี้
คุณมาอ๋อ
เขาไปตรวจเหมือนกันอีกประมาณ สามสี่ วันผลออก
ครับ
ว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าเป็น
โอ้ยผมใส่ปัญหา
แม่ก็เลยว่าบริยานค่ะตาตกรถรถตู้พังคันหนึ่งแม่ยังว่าตายแม่ว่า
ซีเรียสชีวิตแต่ยังบ่ซีเรียสอยู่นี่เปียกเราจุ๋ย
ผมไม่อยากเห็นมันใดดอกบักอ้วน
เฮ้ยคือ ถอนหายใจแห้ง
อะไรออกเลย ห้ามรื้ออะไรออกเลย อะไร ที่นอนอะมีหมดคัตเติ้ลบัต
<laughs>
อะไร
ไม่ฮัทฮัทเก็บห้องฮัทเก็บห้อง
ยุ่งกันด้วย
ยุ่มกัน
ฮัทเต้นปัดสร้อยค่ะ
อันนี้เวอร์ชันเตยล่ำสิมันมาใหม่
สร้อยเหรอ มีสร้อยสร้อยข้อมือมีต่างหูมีหมดเลย
อันนี้เวอร์ชันเตยตั้งเตยล่ำสิมันปัจจุบัน
หูเลยกองอยู่ใต้ยังไง
แต่กี่มาใหม่ซ้ำนี่นะ
เออกองอยู่ใต้
เออเออคล้ายๆแบบ
ฮะ ของพี่เหรอ ของพี่หมดเลย
น้องเพลง
ค่ะแม่ มาแล้วแม่ทักมาหาหนูสองเจนหนึ่งวัน ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้แม่ยาวทักหาด้วยนะ ทักหาน้องว่าเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน เปิดวงดูใส่อะไรบ้าง
มันจะสิถึกใจเนาะ
เนี่ย
แมน
แม่ทักมาหาหนู
เพราะว่าถ้าจะซื้อมาเลยกลัวไม่ถูกใจก็ต้องถูกใจคนที่ใส่อ่ะ
เพราะว่าจังไหนแม่ก็ตั้งใจซื้อให้อยู่แล้วเป็นของขวัญ
แมนแต่ซื้อมาบ่ถูกใจกับบ่ใส่แหมก็เลยให้เลือกเอง
นี
แต่ว่าจักเป็น่ จักเป็นเกิบหรือเปียบบักทั่วดินดอกน้อยคัก
ขอบคุณค่ะ
ว้า
เบิ่งแน่ล่ะน้อยๆหนึ่ง
ใส่ได้ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ยืนนะคะ
ขอมีความสุขมากๆนะคะวันเกิดย้อนหลังพี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ไปจัดอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
ปัจจุบันค่ะ
อันนี้ก็เป็นการดองหนาเด้อ
แต่ว่าบ่ทันได้ไปอยู่เด้อนี่เมื่อคืนบ้านแม่ก็เข้าโรงพยาบาล
แม่ค่ะ
ฝากอัน อ่า
เสื้อร์ไผ่โตะ
มาหินอ่อนไปเสื้อร์ไผ่เอาเมื่อนั้นคนก็บอกให้ได้ไปว่าให้ได้ไปบ้านลูกเท่าอย่างนี้เพราะว่าตั้งใจว่าสิไปเมื่อเปิดวงอยู่แล้ว
มาอินออน
ก็จังสิไปเบิงเพราะว่าเปิดวงไปจนหอดสอดเจียงเมื่อนั้น
ขอบคุณค่ะแม่
สรุปแล้วลงไหนโรงเรียนใช่ไหม
โรงเรียนค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ยืนขอบคุณนะคะ
<laughs>